สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมพี่ปุ้ยนะคะ เป็นลูกค้าของ phytonutrients นะคะ เจ้าของร้าน Belinda นะคะ ที่ตึก mixt จตุจักรค่ะ พี่ปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีปัญหาฝ้ากระมาก่อนจากการเลเซอร์นะคะ เลเซอร์แล้วก็ไปเจอแดดเลยขึ้นฝ้าเป็นผู้ใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่ปุ้ยกันเลยดีกว่าเนาะ
พี่ปุ้ยใช้สองตัวนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องฝ้าในการเลเซอร์หน้ามาก่อน แล้วพอมาใช้รู้สึกว่าประทับใจฝ้าจางลง พี่ปุ้ยใช้ได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะ ทำให้หน้าเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อ
นะคะ
ืม
ตอนนี้ค่ะ อันนี้ใช้ก่อนนอน ตัวนี้ก่อน แล้วก็แต้มด้วยตัวนี้ค่ะ
อ่า
ฝ้าก็จะจางเร็วมากขึ้น มันทำให้หน้าเรานุ่มแล้วก็แต่งหน้าติด
นุ่ม อ่า
สังเกตได้ชัดคือฝ้าลดลง
อืมลดลงเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆยืนยันใช้จริงใช้เองค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยืนยัน
ยืนยันเลยเพราะว่าใช้เองใช้จริงเลย
ประมาณอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะถึงเริ่มสังเกตได้ว่ามันจางลง
ฝ้าใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใช่ใช่
พี่ว่าน่าจะประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
เห็นผล
อืม
เริ่มจางแล้ว
ถามว่าจะให้มันจางแบบว่าไม่นะคะ มันจะค่อยๆค่อยๆค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารเคมีเลยจะเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยืนก็ยืนยืนยันเหมือนกันว่าไม่มี
คุณปุ้ยไม่แพ้เลยใช่ไหมคะ
ไม่แพ้ค่ะ ก็เป็นคนแพ้ง่ายเนาะแต่พอ
อืม ปกติเป็นคนแพ้ง่ายอ๋อแต่ใช้ตัวนี้แล้วไม่แพ้เลยนะคะ
ใช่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  ใช่ love เลยแหละค่ะ
เลิฟเลยนะคะโอ้
ใช้จริงค่ะใช้จริงใช้จริงกล้ารับประกันเลยค่ะใช้จริงค่ะ
ค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่าเอ่อจากผลที่ว่าฝ้าลดลงเนี่ยจนเพื่อนๆมาถามเลยทัก
ทักเยอะ
ทักเยอะเลย
เพราะ ตรงเนี้ย
อืม
จะหนามาก
อืมช่วง
หนามากเลยนะ
ช่วงแรกที่มีปัญหาคือหนามากเลยใช่ไหม
ใช่แต่เนี้ยปุ้ยแต่งหน้าแค่ครั้งเดียวคือตอนเช้าประมาณแปดโมงมาทำงานนี่ยังไม่ได้เติมเลยนะ
อืม อืมก็ยังสวยปิ๊งอยู่เลยนะคะเนี่ย
เออ มันดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
คือถ้าดูอย่างเงี้ยยังเห็นจางๆแต่ก็แทบจะ
ถามว่ามันจางมันจางอยู่แล้วค่ะเพราะตอนแรกมันมันดำมากตรงเนี้ยดำดำแบบเห็นเห็นเลยเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยอะแต่งหน้าก็ก็เห็นนะคะ
ดูว่าดีเลย ค่ะ อืม อืม ค่ะอย่างนี้คุณปุ้ย
แต่ตอนนี้แบบเริ่มเริ่มจางเยอะ
happy
happy กว่าเดิมเยอะใช่ใช่ค่ะ
happy จริงๆเลย แล้วคุณปุ้ยได้ได้แนะนำเพื่อนยังไงบ้างไหมคะมีเพื่อนถามแล้วก็แนะนำว่าใช้ตัวนี้ยังไง
ข้างร้านนะคะ
เอาข้างร้านเลย
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยขายเสื้อผ้าเนาะเขาก็ถามว่าพี่ใช้ครีมตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยหน้าแบบกระจ่างขึ้นแล้วก็ฝ้ากระลดลง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ได้ค่ะด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์พรงาม
พรงาม
ค่ะตัวนี้
ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ฝ้ากระ
ตอบโจทย์นะคะ